เอาละครับท่านผู้ชมครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและ PC นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Redicon City นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาต่อนะครับ EP นะที่เราเพิ่งเปิดไป EP ที่1เมื่อประมาณอาทิตย์ได้แล้วมั้งนะครับก็วันนี้มาเป็น EP ที่2นะครับ สำหรับ EP แรกก็คือเป็นการสอนเข้าสอนเล่นเบื้องต้นนะครับนะใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถกลับไปดูได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องในการหาเงินกันเลยดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับการหาเงินมันก็มีหลายรูปแบบนะครับอยู่ที่แต่ละคนนะว่าจะบริหารจัดการยังไงนะครับทุกคนแต่ก็เดี๋ยวไปดูวิธีของผมแล้วกันนะครับก่อนจะไปรับชมยังไงฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนหากใครที่กำลังมองหาร้านถ่ายรูปในเกม GTA San นะครับผมก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับสำหรับร้าน Shipper Star นะครับสำหรับร้านนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าเป็นร้านถ่ายรูปที่โคตรคุ้มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดคูณ 2 กันด้วยนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับวิธีการรับบัตรคูณ2เนี่ยมันจะมีโค้ดให้เรากรอกนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งโค้ดนี้เนี่ยจะได้รับจากช่อง Fzx Gamer เท่านั้นนะครับเราก็ไปที่ตรงนี้เลยครับห้องกรอกโค้ดนะครับเมื่อเราเข้ามาในดิสนะครับเรากดไปที่ห้องนี้เลยเมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับห้องกรอกโค้ดนะครับ พิมพ์2จุดแล้วห้องกรอกโค้ดแล้วก็กดด้านบนนี้นะครับให้เราทำการกดคัดลอกนะครับคัดลอกมาเสร็จแล้วก็มากด วรรคครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ไว้ด้านหลังนี้นะครับแล้วก็ทำการกด enter ไปได้เลยนะครับมันจะเป็นการเซตคำสั่งบอทนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อเราพิมพ์ไปเสร็จแล้ววิธีขั้นตอนที่2นะครับให้เรามาที่ห้องด้านล่างห้องกรอกโค้ดนะก็คือเป็นห้องแจ้งเตือนนะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับกดด้านบนนี้แล้วก็คัดลอก ID ห้องมานะครับนี่คัดลอก ID ห้องมาตรงนี้เลยนะครับคัดลอกมาเลยคัดลอกมาเสร็จแล้วก็กลับไปที่ห้องกรอกโค้ดเหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็2จุดแล้วก็เขียนเป็นห้องแจ้งนะครับ ห้องแจ้งนะครับอย่างนี้เลยห้องแจ้งแล้วก็วรรคครั้งหนึ่งแล้วก็เอา ID ห้องแจ้งเมื่อกี้ที่เราไป Copy มาเอามาวางด้านหลังนี้นั่นเองนะครับทุกคนนี่คือรูปแบบการทำนะครับแล้วกด Enter ไปสุดท้ายนะครับตอนสุดท้ายคือการกรอกโค้ดนะครับและวิธีการกรอกโค้ดนะครับก็ให้เรานะพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับให้เราใส่โค้ดนะครับโค้ดก็คือ FZX โค้ด x2 นะครับเมื่อเราพิมพ์ได้ตามนี้นะครับต่อไปนะให้เราวรรคทีหนึ่งแล้วก็ใส่เป็น ID Discord ของตัวเองนะครับซึ่งวิธีการหา ID Discord ของตัวเองก็คือให้เราไปที่แชททั่วไปนะครับเมื่อเรากดมาในช่องแชททั่วไปนะครับให้เรานะแอดชื่อตัวเองเลยครับแอดชื่อตัวเอง FZX นะครับนี่ชื่อตัวเองของผมก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ให้เรานับเลื่อนไปด้านหน้านะแล้วก็ใส่เครื่องหมายนี้ไปนะครับมันก็คือเป็นเครื่องหมายเขาเรียกว่าไงวะ slash อ่ะslash มันเป็นทางซ้ายไงซ้ายหรือขวาไม่รู้กดไปเลยปุ๊บแล้วมันก็จะเป็น ID ของเรานั่นเองนะครับนี่เห็นไหม ID ของเราขึ้นมาแล้วก็เอา ID ของเรามาเลยนะครับเลข ID ของเรานะครับ กดคัดลอกไปเอาแค่เลขนะเมื่อเราทำการก๊อปเลขมาปุ๊บนะครับแล้วก็ไปที่ห้องกรอกเหมือนเดิมนะครับนี่เราวักไว้ได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมเราก็กดวางของเรามาเลยนะครับเป็น ID Discord ของเรานะครับส่วนอันสุดท้ายนะก็จะเป็นเหตุผลนะครับวักครั้งหนึ่งอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเหตุผลนะ คือจะเป็นเหตุผลอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องคิดมากเราก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็กด enter ไปได้เลยปึ๊บเรียบร้อยนะครับทุกคน พอเป็นประมาณนี้ปุ๊บนะ มันก็จะขึ้นในห้องแจ้งเตือนนะครับผม กดไปในห้องแจ้งเตือนนะนี่เห็นไหม อันนี้ก็คือมันเป็นการกรอกโค้ดเสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคน มันก็บอกว่าเราได้รับบัตรคูณ 2 แล้วนะครับ พอเราได้โค้ดคูณ 2 แล้วเนี่ยเราก็สามารถไปรับ whitelist ได้เลยนะครับ ต่อไปนี้เราก็มารับ whitelist ได้เลยเนี่ยห้องรับ whitelist นะครับ วิธีการก็คือพิมพ์คำว่ารับ whitelist ในห้องนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลย รับ whitelist ฟึบคือเดี๋ยวเราจะได้เห็นห้องทั่วไปนะครับ นี่เขาให้เรียบร้อยแล้วนะ พอให้ whitelist ปุ๊บนะครับ ก็ชื่อจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะเห็นห้องเยอะแยะมากมายเลยทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นของลูกค้าหรือเปล่าใช่ไหม นี่ครับ มีรูปคู่รูปเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคน ก็ถือว่ารูปออกมาสวยงามมากนะครับ ทุกคน หากใครสนใจนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ ร้าน Shipper Star นะครับ เป็นร้านถ่ายรูปในเกม GTA San นะครับทุกคน หากใครสนใจผมจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนนะ ใครที่กรอกโค้ดของผมไปก็จะได้รับคูณ2นะครับ ถ่ายรูปได้คูณ2นั่นเองนะ อีกอย่างคือแอดมินคอยตอบคอยดูแลตลอดนะครับทุกคน โอเค ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับร้าน Shipper Star นะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ก็อย่างแรกเลย เข้ามาก็ล็อกอินรายวันนะครับ รับไปก่อนเลย อ๋อผมรับไปแล้วรางวัลที่ 1 อันที่ 2 อันที่ 2 รับไปเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปพรุ่งนี้ก็รอวันที่ 3 เอานะ อีก 10 coin โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้รับ coin ทุกชั่วโมงก็มากดรับเอานะครับ 5 coin อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี้มีร้านค้าด้วย เดี๋ยววันนี้ดูก่อนว่าผมจะไปทำอะไรดี จากที่ผมคิดเอาไว้นะครับ ก็คือหางานทำก่อน อย่างแรกเลยหางานทำให้ได้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวกดปุ่ม Y แล้วก็มาดูGPS ละกันเนาะ งานเนี่ยมันมีงานเยอะมากนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกก็จะทำงานอะไรนะครับ แรกๆเนี่ยผมแนะนำให้แบบเป็นงานกด N ง่ายๆอ่ะนะครับ อย่างเช่นเก็บหอยเก็บแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เก็บหอยเก็บแอปเปิลเก็บมะเขือเทศอะไรเงี้ยท่านผู้ชมสามารถไปทำได้ในงานพวกนี้ แต่วันนี้นะครับ เรามีงบไงเนี่ย เรามีงบอยู่10,000 กว่าบาทนะครับ <laughs> ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่หรอก มันก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันแล้วแต่สไตล์คนเล่นนะครับ ว่าจะเอาชีวิตรอดยังไงนะ โอเค แต่นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะไปซื้อของนะครับ เพราะว่าไปเจอมาว่ามันมีงานที่ดำน้ำอ่ะ มันลงไปในน้ำแล้วก็คือเป็นระบบที่เดี๋ยวจะมาโชว์ระบบด้วยไง เอาละ อย่างแรกเลย เราก็ที่คิดไว้นะ มันจะมีประมาณ2งานนะครับ ที่ลงไปในน้ำแล้วก็ไปเก็บของนะครับ ก็คืออาชีพขุดสมบัตินะครับ เปิดสมบัติเนี่ย เปิดกล่องสมบัติ แล้วก็เก็บปลาดาวนะครับ รู้สึกจะเป็น2งานนี้นะครับ ที่ต้องลงไปในน้ำนะครับ ซึ่งการจะลงไปในน้ำได้เนี่ย เราต้องมีถังออกซิเจนนั่นเองนะครับทุกคน โอเค ซึ่งถังออกซิเจนก็ซื้อได้ร้านค้าเลยนะครับ มีถังออกซิเจนอันนี้เลยนะครับ ราคา 10,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนที่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ถ้าใครเงินมันน้อยขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปทำดูดีกว่านะครับ ว่ามันอาจจะได้เงินดีก็ได้ไง ผมก็มาทำครั้งแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคน นี่ไง ซื้อมาเลย1ชิ้น ปาบเขาให้นะครับ 10,000 บาท ไปแล้วในพริบตาเดียวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่จะไปไหนเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อของตุนเอาไว้นะครับ อย่างเช่นอาหารนะ แต่อาหารเนี่ยมันให้มาแล้วในตัวไง สิ่งที่มันไม่ให้มาเนี่ยก็คือนี่ พวกบุหรี่ เบียร์ เหล้ายา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> พูดว่าเหล้ายาก็ไม่ได้เพราะว่าเวลาหลอดความเครียดมันขึ้นเนี่ยเราต้องรีบๆกินนะครับถ้าหากความเครียดมันเต็มเนี่ยตัวละครท่านผู้ชมจะไม่สามารถเดินไปไหนได้เลยนะครับมันก็ชิ้นละ350 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นอะไรดีบุหรี่แล้วกันนะดูบุหรี่แล้วกัน โอเคบุหรี่1ชิ้นไปซื้อชิ้นเดียวพอนะครับเงินงบน้อยนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้ในกระเป๋าเราพร้อมหรือยังโอเคเอามีอ่ะทำไมมันมีถังออกซิเจน2อันวะอ๋อ <laughs> ในคลิปที่แล้วผมไปทำไอ้คลิป trade มานะครับ เทรดของอ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเด็กใหม่ตอนนี้นะครับ ใครที่ทับรับของฟรีไปมันอาจจะไม่ได้รถมาใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนดิว่าในตัวผมยังมีรถอยู่หรือเปล่านี่ไงไม่มีรถในตัวนะครับ คือผมรู้สึกผมจะรับของฟรีไปหรือยัง รับไปแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือระบบใหม่ที่อัพเข้ามาก็คือกดปุ่ม N ตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นจุดนี่เช่ารถนะครับเป็นมันไม่ได้เช่ารถดิมันเป็นรถฟรีสำหรับเด็กใหม่ครับนะให้กดปุ่ม N นะตรงนี้นะครับทุกคนฝั่งนี้ก็มีนะครับผมเอามาวางไว้แล้ว นะครับ สำหรับเด็กใหม่ไม่มีรถขับนะมากดตรงนี้เลยนะนี่กด N เบิกรถเด็กใหม่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ เลือกงานเลยนะครับงานก็เดี๋ยวเราไปเป็นงาน อะไรก่อนดีปลาดาวกับกล่องสมบัติไปปลาดาวก่อนดีกว่านะครับ 1,800 เมตรมาฮะทุกคนเหมือนว่าจะใกล้ถึงกันแล้วนะครับเหมือนจะอยู่ด้านหน้านี่แหละนะ ฟืบเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะครับตรงนี้นั่นเองเนาะ โอเคซึ่งจุดไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้ครับ <laughs> ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับโอเค อ่ะเราก็ลงไปได้เลยนะครับก่อนจะลงไปเนี่ยเห็นไหมเวลากดเนี่ยมันก็บอกว่าคุณต้องสวมใส่เครื่องออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนของเราก็คืออันนี้นั่นเองนะครับที่เราซื้อมานะ แล้วก็ใส่ไปเลย เรียบร้อยนะครับก็มันให้เวลามา600วินะครับก็คือ10นาทีนั่นเองกดปุ่ม N เข้าไปนะครับผม เรียบร้อยปะเรามาฆ่าปลาดาวกันกดปุ่ม N นี่ นะครับ วิธีการก็คือประมาณนี้เลยลงมามันก็จะสามารถหายใจในน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนฟึบ โอเค กดไปครับแล้วก็ตรงนั้นเหมือนจะมีจุด ชำแหละปลาดาวเหรอ แล่เนื้อใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ คือในออกซิเจนอะถังหนึ่งอะมันได้10นาทีใช่ป่ะผมขอทำงานเนี้ยสัก5นาทีนะครับแล้วก็ไปทำอีกงานหนึ่งสัก5นาทีโอเคป่ะแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
A few moments later.
โอเคตอนนี้ออกซิเจน time ก็6นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ชำแหละปลาดาวกันก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาเอานะเพราะว่าจุดชำแหละมันอยู่ด้านล่างนะมันอยู่ใต้น้ำอะนะครับซึ่งมันต้องใช้ออกซิเจนด้วยไง โอเค จะทันไหมวะเนี่ย5นาทีโอเคเดี๋ยวเหลือไว้สัก4นาทีแล้วกันอ่ะรีบออกเลย ออกก่อนแล้วก็กดไปที่ถังออกซิเจนใหม่อีกรอบนะแล้วก็กดใช้ครั้งหนึ่งนะมันจะเป็นการถอดนะแหมใช้เวลาการเก็บปลาดาวไปเยอะเกิน ไม่เป็นไรนะครับงานขุดสมบัติอย่าน้อยใจ เราจะไปแล้วมาไปทำงานขุดสมบัติกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่งานนะครับงานถูกกฎหมายนั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่งานเปิดกล่องสมบัตินั่นเองนะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP ที่2เนาะตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วครับ ด้านหน้านี้นั่นเองฟึบ เรียบร้อยโอเคทางเข้าที่เปิดกล่องสมบัตินะครับ มาถึงกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับงานที่2นะครับสำหรับการใช้ถังออกซิเจนของเรานะครับเอ้ยนี่ไงมีร้านค้าขายอะไรเนี่ย อันนี้เป็นขายเหรียญนะครับเป็นเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญเพชรนะครับราคาตามนี้เลยนะ แสดงว่าเหรียญมันต้องได้จากการขุดสมบัติแน่นอนนะครับ ก็ อย่างแรกเลยใส่ถังออกซิเจนไปฟึบเรียบร้อยกดปุ่ม N ลงมาเลย นะครับ อยู่ไหนเอ่ยโอ้นั่นไง อันนี้จะเป็นกล่องสมบัติใช่ไหมครับไปเรามาลองเปิดกันดู ฟึบ โอเคเอ้ยตัวละคร เดี๋ยว <laughs> อันนี้มันไม่ใช่บั๊กอะไรนะเมื่อกี้เรากดเดินยังไงแล้วไปกด N นะครับ ต้องยืนนิ่งๆถึงจะกด N แล้วมันไม่เดินอย่างเงี้ย โอเค อ๋อมันมีโอกาสได้แล้วก็ไม่ได้ด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยคุณเปิดกล่องสมบัติผลคือไม่ได้รับอะไรเลยนะครับ งานนี้แสดงว่า มันมีโอ้โหมันเป็นโอกาสนะจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ โอ้โหอันนี้ต้องเสี่ยงนะงานนี้แต่รู้สึกราคามันดีนะเห็นป่ะด้านหน้าเมื่อกี้ราคามันค่อนข้างดีเลยนะหลอดมันวิ่งช้ามากเลย ถ้าใครอยากทำงานไวๆมันจะมีชุดหนึ่งไงชุดฮาโลวีนอ่ะ แล้วแบบ <laughs> มันขึ้นโคตรไวนะผมบอกก่อนไอชุดฮาโลวีนอ่ะ มันต้องทำเวลาว่ะทุกคนซื้อออกซิเจนมามันเสี่ยงตรงที่ต้องทำเวลาวะเฮ้ย โอเค26วิ โอเคใช้บั๊กเดินอย่างนี้เลยแล้วกัน นะ <laughs> ครับ โอเคกล่องนี้ขอให้ได้เหอะนะจะออกแล้วเพราะว่าเวลามันจะหมดแล้วออกซิเจนจะใช้ไม่ได้แล้ว โอเคไม่ได้รับอะไรเลยงั้นก็รีบออกแล้วกันนะครับเดี๋ยวเวลามันหมด ฟึบ โอเค ออกเรียบร้อยนะครับผมมาลองขายกันดูดีกว่าในกระเป๋าผมได้อะไรมาบ้าง ได้มาเป็นเหรียญเงิน3เหรียญทอง3มาทุกคนโอเคก็ไม่แย่นะครับ โอเค300เหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินนี่ไง โอเคเหรียญเพชรยังไม่ได้เลยนะ อ่ะ ทำมาก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ งานขุดสมบัตินะเพราะว่าผมใช้เวลาแป๊บเดียวเองไง ถังออกซิเจนมันจะหมดซะก่อนนะครับและก็อีกงานหนึ่งนะครับถามว่าขายได้ที่ไหนก็คือทับ GPS เลยแล้วก็ไปที่ตลาดนะครับมันจะเขียนว่าตลาดใหม่นะเราก็กดไปเลยนะครับซึ่งตลาดใหม่ของเราก็จะอยู่ในเมืองแรกนะครับ ตลาดใหม่ นี่ไงอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ระยะทางค่อนข้างไกลเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับทุกคนก็เหมือนว่าเราจะมาถึงกันแล้วนะครับผมสำหรับตลาด ขับทางนี้เลยเป็นไงโคตร roleplay ข้ามไปทางบ้านเลย นี่นะครับ ตลาดใหม่นะตรงนี้นะครับหลายคนที่แบบ งงนะไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่ตลาดมันหายไปไหนนะครับเพราะเมื่อก่อนตลาดมันจะอยู่บริเวณชายหาดใช่ป่ะเขาย้ายมาเป็นจุดนี้แล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็คือตลาดนั่นเองนะครับ เหมือนตลาดเมืองไทยป่ะท่านผู้ชมดู นะเป็นไง เดินตลาดชิวๆไง ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือตลาดใหม่นะเนื้อปลาดาวตรงนี้นั่นเองนะครับเนื้อปลาดาว134 บาทเลยนะครับราคาดีมากเราลองดูครับ ฟึบ โอ้ได้มา 1,600 เลยนะครับ โอเคปลาดาว12ตัวได้มา 1,600 ประมาณนี้นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มา 4,000 กว่าบาทนะครับ <laughs> มันคุ้มกับการลงทุนไป10,000ไหมวะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าหากว่าใครอ่ะที่แบบมีคูณอ่ะถ้าเขามีคูณเนี่ยคือมันได้ราคาดีไงเข้าใจปะถ้าสมมติเรามีคูณเนี่ยอย่างเช่นมีสักคูณ4คูณ4อ่ะคูณ4เท่าไหร่ก็ไปโปปลาไป 4-5 พันแล้วใช่ปะแต่ว่าคนไม่มีคูณก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับทุกคนแต่ว่าผมแนะนำให้ฟาร์มงานที่มันไม่ค่อยลงทุนเยอะแล้วกันนะครับก็ไปเล่นแบบพวกงานกด N ง่ายๆครับพวกนั้นมันก็ได้เงินเยอะนะถ้าเราตั้งใจฟาร์มนะครับแล้วก็อันตรงนี้จะเป็น quest นะ quest ป้าผู้หลงลืมวันนี้ก็ เป็น quest ต้องไปตามหาของอ่ะ นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยลองทำเหมือนกันนะถ้าใครอยากให้ทำพวก quest ก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับคลิปนี้โอเคเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ นะใครเคยไปลงไปเล่นบ้างไหนเนี่ย <laughs> ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยนะแต่ขนาดผมไม่เด็กเนี่ยผมก็ยังลงไปเล่นเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าละกันครับสำหรับคลิปนี้เอ้า <laughs> ชอบจริงเลยอะไรที่มันแบบ เกรียนๆยังไงก็ ใครอยากให้มี EP 3 ก็ฝากกดไลค์เยอะๆด้วย